สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจมส์ ธีรดนย์ อวดโมเมนต์หวาน ฉลองวันครบรอบ แปด ปี แฟนสาวนอกวงการ คบหากันมาถึง แปด ปี แต่ความหวานไม่แผ่วเลย สำหรับคู่ของหนุ่มเจมส์ ธีรดนย์ และแฟนสาวนอกวงการ แพร แม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยลงรูปคู่ให้เห็นที แต่ทุกวันสำคัญ หนุ่มเจมส์ก็จะมีโมเมนต์ที่แสนหวาน ออกมาเสิร์ฟให้ได้ตาร้อนกันอยู่ตลอด ล่าสุดเจมส์ ธีรดนย์โพสต์รูปภาพอวดความหวาน พร้อมเขียนข้อความในวันครบรอบรัก แปด ปีว่า นอกจากวันเกิดก็วันนี้แหละ ที่ขอจับแก้ม ดอย Happy Anniversary X Years งานนี้เหล่าแฟนคลับถึงกับเขามาคอมเมนต์แซวทั้งคู่ว่า โอ้ยยินดีด้วยสุดหัวใจ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยเจอทั้งคู่ที่ร้านอาหารน่ารักมาก เอฟ ซี เห็นแล้วมีความสุข คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสร้อยคู่ตุ้มหูคู่น่ารักมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ